คนที่มาในบ้านมดดำเนี่ยจะต้องได้มีโอกาสกินคอลลาเจน มีโอกาสกินแล้วความแตกต่างคือยังไงบ้าง
ใช่ครับ ออกกำลังกายเนี่ยปกติจะรู้สึกแบบมีปัญหาพวกจอยต่างๆ พวกข้อต่างแต่พอกินไปรู้สึกแบบมันดีขึ้นอะไรเงี้ย flow ขึ้น ผิวรู้สึก
คนอื่นน่ะตัวมดดำเองจะชอบอย่างเงี้ยเป็นมนุษย์ที่ติดกาแฟมันไม่มีสีไม่มีกลิ่น และที่สำคัญมันไม่คาวมันไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลจึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักก็ทานได้และที่สำคัญเนี่ยเรามั่นใจที่สุดคืออะไรรู้ไหม คอลลาเจนของเราเนี่ยโมเลกุลเล็กสุดดูดซึมง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยห้าเท่าแล้วก็เป็นคอลลาเจนปลาน้ำจืดคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยทานได้อย่างคนออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันจะเสริมสร้างกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อลดอาการเสียดสีเอาง่ายๆคอลลาเจนคืออะไรรู้ไหมไอ้ตัวเนี้ย มันจะแบบว่าไปลดแรงเสียดสีไม่ให้กระดูกเราเสียดสีกันเองอะซึ่งมันก็เป็นสาเหตุของการปวดเข่าปวดข้อไขข้อทั้งหลายนี่แหละถามว่าคอลลาเจนธรรมชาติมีไหมคอลลาเจนธรรมชาติมีอายุเราเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นคอลลาเจนมันสร้างน้อยลงน้อยลงน้อยลงสำหรับคอลลาเจนตัวนี้เขามีคอลลาเจนสามชนิดที่ตอบโจทย์เรื่องผิวกระดูกจริงๆมันอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจลองพวกเราอ่ะต้องกินกาแฟร้อนเราต้องต้องกินโกโก้ร้อนลองใส่ตัวนี้แทนครีมเทียมก็ได้ตั้งแต่ทำอ่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะมั่นใจถึงขนาดบอกว่าเฮ้ย ใช้ว่าเป็นคอลลาเจนมดดำเลยดีกว่าผมยาวเร็วนี่คือ ลาภอันประเสริฐนะ
อืม
จริงๆทุกวันจะต้องตัดผมเกือบทุกอาทิตย์เล็บมันจะยาวเร็วขึ้นมันก็หมายถึงข้างในเราดีแล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อก่อนถ้าสมมติใครดูรายการมดดำอ่ะ ก็ใช้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ค่อยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนต้องอย่างนี้ตลอดเลย
จริงๆมันหายไปแล้วนะแม่
มันก็ดีขึ้นมันจากออฟฟิศซินโดรมคือมันตึงไปหมดอะนึกออกป่ะเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันไม่ดี เชื่อป่ะตัวเนี้ยอย่างน้อยจับไปอ่ะ ให้มันลื่นๆอยู่ก็ยังโอเคแคร์โกคอลลาเจนตัวเนี้ยอยากจะบอกว่ารวมความเยอะของตัวเองไว้ในนี้หมดเลยจริงๆ
พี่น้องชาวมุสลิมทานได้ไหม
ทานได้ค่ะ
ทานได้
เพราะว่าเรารับรองตาฮาลาลไว้
ตาฮาลาลนะครับ
แล้วก็คนที่ลดความอ้วนก็ทานได้นะคะแม่ ใช่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลย
ใช่
นี่นำเข้านะฮะส่วนผสมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น